ครับสวัสดีครับแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านครับผมทนายวีรยุทธนะครับดูย้อนหลังนะครับเข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่าทนายวีรยุทธจะปรึกษาหรือว่าจ้างหรือจะให้ค่าปรึกษาก็จะมีลิงก์หมายเลขโทรศัพท์ช่องทางติดต่อใน YouTube นั่นเองนะครับ วันนี้ก็มาพูดเกี่ยวกับเรื่องของแฟนคลับสอบถามเรื่องของการเป็นชู้นะฮะกรณีที่เราเป็นข้าราชการนะครับเราถูกฟ้องว่าเป็นชู้เนี่ยนะ คำถามของแฟนคลับก็คือว่าเราต้องขอให้ทางโจทก์ถอนฟ้องหรือขอให้เขาทำสัญญาไกล่เกลี่ยที่ศาล นะฮะ ก็ถามตรงประเด็นนะครับ ในเรื่องนี้เนี่ยนะฮะถามว่าทำไมจะต้องมีการถอนฟ้องหรือว่ามีการไกล่เกลี่ยที่ศาลเพราะอย่างนี้ครับ เพราะในการ ถูกฟ้องว่าเป็นชู้กรณีเป็นข้าราชการเนี่ยนะมีเรื่องของวินัยเข้ามาด้วยนะ เมื่อวินัยเข้ามาด้วยเนี่ยก็มีผล ในรูปแบบของการถอนฟ้องหรือจะทำสัญญาไกล่เกลี่ยที่ศาล เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราทำสัญญาประนีประนอมยอมความหรือไกล่เกลี่ยที่ศาลแล้วเรายอมรับว่าเป็นชู้ แล้วก็ยอมจ่ายค่าเสียหายเนี่ย ผลที่ตามมาก็คืออะไรนะแน่นอนที่ศาลเนี่ยนะท่านผู้ไกล่เกลี่ยหรือท่านผู้พิพากษาเนี่ยนะเขาอาจจะไม่สอบถามท่านนะครับว่า เมื่อท่านเซ็นไปแล้วเนี่ยผลต่อมาจะเป็นเช่นไรเขาอาจจะไม่สอบถามท่าน เพราะอะไรครับเพราะ เมื่อถูกฟ้องชู้เนี่ยนะผู้ไกล่เกลี่ยหรือผู้พิพากษาเนี่ยนะก็มีหน้าที่เพียงแค่ให้ท่านนะ เซ็นนะตกลงกันนะครับในส่วนของค่าเสียหายที่มีการถูกฟ้องชู้ จะไม่ได้มีการพิจารณาหรืออาจจะไม่มีการพูดถึงเรื่องของวินัยในส่วนตัวของท่านที่เป็นข้าราชการ ฉะนั้นท่านจะต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับ ช่วยเหลือตัวเองยังไงนะแน่นอนการถูกฟ้องว่าเป็นชู้กรณีเป็นข้าราชการแล้วทำสัญญาตกลงกันที่ศาลเนี่ย ย่อมไม่เป็นนะไม่เป็นผลดีกับข้าราชการทุกประเภททุกกระทรวงทุกสังกัดไม่ว่าจะเป็นตำรวจครูหรืออะไรก็แล้วแต่ทหารอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่เป็นผลดีเลยเพราะอะไรครับ เพราะนะครับ เป็นการยอมรับอยู่ในตัวเองในสัญญานั้นว่าเราเป็นชู้นะครับ เมื่อเราเป็นชู้เรายอมจ่ายค่าเสียหายให้ทางโจทก์นะครับ แล้วเขาจะเอาหลักฐานตรงนี้สามารถที่จะไปร้องเรียนวินัยกับเราได้ในภายหลัง ถึงแม้นะในชั้นศาลนั้นเขาอาจจะไม่มีการพูดนะครับว่าจะมีการร้องเรียนวินัย เขาอาจจะพูดแค่ว่าให้จบไปทีละเรื่องนะให้จบไปทีละเรื่องก็คือ อาจจะไม่ได้พูดถึงเรื่องวินัยเลยนะอาจจะแค่บอกว่าอาจจะใช้คำหลอกลวงว่า ให้จบกันที่ศาลเท่านั้นแต่เมื่อเราเซ็นไปแล้วนะฮะผลที่ตามมานะฮะจะเอาหลักฐานตัวนี้นะครับสามารถที่จะไปร้องเรียนวินัยได้ ฉะนั้นวิธีทางแก้ที่ดีที่สุดนะในการตกลงกันที่ศาลกรณีถูกฟ้องว่าเป็นชู้และเป็นข้าราชการเนี่ยนะฮะก็จะต้องมีการอะไรครับ แนะนำก็คือว่าให้มีการถอนฟ้องนะเพราะการถอนฟ้องนั้นจะไม่มีการเซ็นเอกสารใดๆที่ศาล โจทก์จะต้องถอนฟ้องไปนะแล้วก็ได้รับเงินจากจำเลยไปนะแต่จำเลยจะไม่เซ็นว่าเงินตรงนั้นนั้นเป็นเงินในค่าใช้จ่ายอะไร นะคำถามต่อมาก็คือแล้วจะมั่นใจได้ยังไงว่าเขาจะถอนฟ้องแน่นอนครับ ถ้าเราจะถอนฟ้องกับเขานะฮะก็จะต้องมีการตกลงกันที่หน้าศาลนั่นแหละครับ แต่นะฮะก็ยื่นหมูยื่นแมวครับเอาเงินให้เขาตอนนั้นเขาก็ถอนฟ้องให้เราตอนนั้นอันนี้ก็จะเป็นวิธีแก้วิธีหนึ่งนะฮะในการที่จะให้เขาถอนฟ้องแล้วเราจะไม่มีประวัติในเรื่องของวินัย ถามต่อมานะฮะในสัญญาไกล่เกลี่ยถ้าเกิดตกลงกันไม่ได้จริงๆจะต้องทำสัญญาไกล่เกลี่ยเนี่ย คำถามก็คือว่า จะระบุได้ไหมครับว่า ในส่วนของข้อสัญญาข้อที่หนึ่งนะฮะ รับเงินไปแล้วจะไม่ร้องเรียนวินัยนะฮะรับเงินไปแล้วจะไม่ร้องเรียนวินัย ก็ต้องตอบว่าระบุได้นะครับแต่ถามว่าคุณรับว่าเป็นชู้ไหมนะรับว่าเป็นชู้นะครับคุณก็ยังเสียหายอยู่ดีถ้าคุณเป็นชู้ที่เป็นข้าราชการนะอันนี้เป็นข้อสังเกตที่ อาจจะไม่มีใครพูดในจุดนี้ให้ท่านฟังนะครับอันนี้ก็ ถามต่อไปนะครับว่า ทำไมนะฮะ เขาถึงไม่พูดนะว่าเขาจะไม่ร้องเรียนวินัยในศาล ก็เขาต้องเขาก็ต้องทำตามขั้นตอนถูกต้องไหมครับเมื่อกี้ก็ทนายพูดไปแล้วเขาก็ต้องทำตามขั้นตอนคือเขาเรียกร้องเรามาสมมติเขาฟ้องเรามา สามแสน ห้าแสน หนึ่งล้านนะฮะเขาก็ได้เงินตรงนี้เรานะพอไกล่เกลี่ยยอดมันจะลดลงไปนะฮะจาก ห้าแสน เหลือ ห้าหมื่น เหลือ หนึ่งแสน สองแสน สามแสน แล้วแต่นะครับว่าเราจะมีเหตุผลอะไรที่จะคุยกันไกล่เกลี่ยนะฮะมีเหตุผลกันจะเป็นใดๆนะฮะเรื่องหนี้สินหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยนะ พอพอพูดเสร็จปุ๊บนะฮะ เขาบอกโอเคเขาลดให้นะฮะ เขาก็รับเงินไปส่วนหนึ่ง ส่วนอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็ไปร้องเรียนเรานะที่หน่วยงานทางราชการโดยเรียกเงินอีกทีนี้ก็เรียกเยอะแหละเพราะเราอะไรครับเซ็นไปแล้วนะเซ็นที่ศาลไปแล้วว่าเราเป็นชู้นะ เราก็จะเดือดร้อนตรงนี้ได้นะครับก็ให้ข้อสังเกตกันไว้นะฮะ สนใจปรึกษาหรือว่าจ้างนะฮะทนายวีรยุทธนะฮะก็โทรศัพท์สอบถามกันมาได้ถ้าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทนายวีรยุทธพบกันใหม่วันหน้าสวัสดีครับ